ตอนนี้ท่านโฆษกกองทัพบกอยู่ในสายกับเราแล้วท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศหน่อยเดิน350เป็นยังไงครับท่านพลตรีวินธัยสุวารีครับสวัสดีครับเสธ.ต๊อดครับ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับคุณประกรณ์คุณอธิชาติครับ
ครับเสธ.ต๊อดครับดูเหมือนตอนนี้ที่เป็นปัญหาหนักของเราเลยคือ350หรือเปล่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คือเราก็ยังพยายามไปเรื่อยๆเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายเรานะครับเนิน 350เองก็มีอาจจะมีกลุ่มที่หมายย่อยอยู่3อันก็คือ1ก็คือตัวปราสาทใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็2ก็บริเวณ เนิน อาจจะไม่ต้องลงละเอียดที่หมาย
ครับ
ครับครับ
2 เนี่ยน่าจะควบคุมได้แล้วก็
ครับ
อ๋อ
จะเหลืออยู่สักอีกหนึ่งที่หมายซึ่งอาจจะมีความมีอุปสรรคเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เกินขีดความสามารถในความพยายามของเราครับ
ครับ ครับครับแล้วมีความคืบหน้าในการ กู้ร่างของ วีรชนทหารของเราหรือเปล่าครับ
ครับ
ตอนเช้าวันนี้มีรายงานหรือยังครับ
พยายามอยู่นะครับกำลังอยู่ในระหว่างความพยายามครับ
ครับ อืม ครับครับแล้วภาพที่ออกมาเนี่ยโอ้โหคนเห็นแล้วหนักใจเขามีการไปวางบังเกอร์เทปูนจริงจังเลยนะครับมีคูเลตมีอุโมงค์เลยอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเกินความคาดหมายของเราหรือไม่หรือเรามีการข่าวอยู่แล้วครับเสตอดครับ
มีการข่าวอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าช่วงที่หลังจากสิ้นเดือนกรกฎามาเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาช่วงเวลา3
ครับ
เดือนนั้นมันมีการพัฒนา
อืม
สำหรับเราเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยอยู่แล้วเราก็รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นครับผม
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ไว้วางใจสถานการณ์มาตลอดตั้งแต่ช่วงนั้น
ครับ
นั้นทางผบ.ทบ.เองท่านทำการบ้านอยู่ตลอดนะครับแล้วเราก็ถือว่าพอภาพที่เกิดขึ้นณจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังดำเนินการได้ตามเป้าหมายและแผนที่เราทำมานะครับเพียงแต่ว่าก็พยายามชี้แจงกับประชาชนว่า
ครับ
มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนในห่วงแรกๆแต่ก็อยู่ในแผนแล้วก็ไม่ได้เกินความคาดหมายครับผม
ครับคือตอนนี้เป็นแค่เรื่องของเงื่อนเวลาเท่านั้นใช่ไหมครับท่านโฆษกครับ
ครับ คงจะรีบผีผามอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าการดำเนินกลยุทธ์ของเราเนี่ย ไปด้วยความสุขุมรอบคอบแล้วก็ ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่าน ให้ความสำคัญสูงสุดกับ การบาดเจ็บสูญเสียเพราะฉะนั้นเราทำได้เพื่อให้
ครับ
สัดส่วนของ การบาดเจ็บสูญเสียเนี่ยให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งผมว่ามันก็อยู่ในยังอยู่ในแผนเรานะครับแล้วก็
ครับ
ณวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้กังวลนะครับเราก็ยังคงทำได้ตามแผนนะครับ
ครับครับตอนนี้เริ่มมีกระแสเหมือนกันว่า เป็นเสียงเตือนจากฝ่ายความมั่นคงนะครับว่า บรรดากองเชียร์เนี่ยอย่าไปเร่งเชียร์มากเพราะว่าต้องคำนึงถึงชีวิตกำลังพลเป็นสำคัญอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องในการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปนะครับ
ครับ
มันจะไป สำเร็จหนึ่งแต่ไปแพ้ในเรื่อง ในเรื่องหนึ่งเช่นการบาดเจ็บสูญเสียอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเรา มีแผนที่ดีและมีการเตรียมการที่ดีนะครับแล้วเราประเมินสภาพการข่าวได้สมบูรณ์เนี่ย เราก็สามารถทำให้ภารกิจของเรานั้นเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ในทุกๆส่วนนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้ในขณะที่เราก็สามารถอนุรักษ์กำลังพลของเราได้ด้วยนะครับ ครับผม
ครับ เห็นประชาชนห่วงครับท่านครับว่าเวลาที่เราไปยึดครองพื้นที่สำคัญสำคัญได้แล้วมีคลิปออกมาแล้วบางครั้งเนี่ยเราถูกโจมตีกลับอย่างหนักเพื่อที่จะทางกัมพูชาก็อยากได้พื้นที่คืนแล้วมันเกิดอันตรายกับทหารของเราตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับในหลายพื้นที่ที่เราบอกว่าได้แล้ว 100% แล้วอันนี้ปลอดภัยสำหรับพี่น้องทหารเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ถือว่าโดยทางในหลักการเนี่ยเราควบคุมได้นะครับเพียงแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีเรื่องของความปลอดภัยเราก็อาจจะต้องใช้วิธีการควบคุมด้วยอาวุธไว้แต่เขาก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อยู่ดีนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง ตรงนี้เองก็อาจจะค่อยๆทำความเข้าใจได้ครับผม
ฮะ
ครับ
แต่ว่า
และเวลาครับ
ครับอย่างบางที่หมายเนี่ยก็เป็นไปตามที่สังคมรับทราบนะครับที่หมายที่เขาเคยอยู่มาก่อนเนี่ยมันเป็นธรรมดานะครับที่ เขาเองจะรู้ทุกซอกทุกมุมนะครับ
ครับ
แต่เราเองเนี่ยก็มี หนทางที่จะสืบเสาะแสวงหานะครับเพื่อจะเข้าดำเนินกลยุทธ์ให้ได้นะครับ
ครับ
เมื่อความพยายามแรกเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรเราก็นำมาปรับนะครับแล้วก็ ดำเนินการใหม่นะครับมันก็จะทำอยู่ในลักษณะแบบนี้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้วิธีการแบบนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้ควบคุมได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีนิดทีนิดแต่ว่าบางที
ครับ
ครับ
ผมอาจจะสื่อสาร ละเอียดนะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์เพราะว่า
ครับ
ครับ
ความกังวลก็อย่างที่ พี่ประกรณ์กับคุณอธิชาติทราบนะครับเพราะว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นที่หมายที่เขาเคยอยู่เขาก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหมด
อืม
นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในห้วงเวลาเราอยู่ตรงไหนเรารวมกลุ่มกันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับผม
ครับเอ๊ะแล้วที่มีข่าวบอกว่าในหลายครั้งเรายึดพื้นที่ได้ทีนี้เขาซันโวทั้งปืนใหญ่ปืนคอ
ครับ
BM21 มาเหมือนประมาณว่าอยากจะดับเครื่องชนทำกันเต็มที่จนไม่ต้องพะวงอะไรแล้วหมายถึงฝั่งเขาเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เขาจนตรอกแล้วหรือเปล่าครับท่านเสครับมันเลยกลายเป็นว่าอะไรก็ได้ทำไปก่อนมีผลในยุทธศาสตร์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ายิงไปก่อนแบบนี้แปลว่าเขากำลังร้อนรนอยู่ในตอนนี้หรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเป็นไปได้ทั้งหมดแต่นี้ เมื่อเขาคิดยังไงนะครับเราก็ต้องรู้เท่าทันกันแหละว่าง่ายๆนะครับ
ครับ
ครับ
เราเองก็ในหลายพื้นที่เนี่ยเขาเคยอยู่เมื่อเราเข้าควบคุมแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถเอาตัวรอดในสนามรบได้อยู่ดีนะครับเขาก็คงยังไม่สามารถจะทำอะไรได้เพียงแต่ว่า ปริมาณการถ้าเปรียบเทียบแล้วกับห่วงก่อนเนี่ยปริมาณการใช้อาวุธเขาเนี่ยหลายๆในหลายๆแนวรบในหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาจะใช้ในปริมาณค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับ ก็ถ้าพูดให้สบายใจก็คือถ้าเปรียบเทียบในเชิงวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยถือว่าเขาใช้อาวุธมาจำนวนมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อเราเนี่ยไม่มากก็คือว่ายังน้อยอยู่นะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าก็ด้วยชั้นเชิงและวิธีการของเราเหมือนกันนะครับครับผม
ครับ มีอีกนิดนึงครับเป็นเรื่องของแนวที่เกี่ยวกับยุทธการและอาจจะไปโยงนโยบายของรัฐบาลนิดหน่อยก็คือว่าตอนนี้มีการปักหมุดกันวันที่ 22 ธันวาคมที่จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเนี่ยก็มีคนไปประเมินว่าเอ๊ะหรือว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อตกลงหยุดยิงกันอีกหรือเปล่าถ้าเผื่อนับจากวันนี้ถึงวันที่ 22 เนี่ยมันจะเกิดปัญหาเหมือนตอนไปหยุดยิงวันที่ 28 หรือเปล่าครับตอนนี้มีการประสานงานกันชัดเจนยังไงเพราะว่า 28 กรกฎาคมเนี่ยไปทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วบอกหยุดวันนั้นเลยเนี่ย ทางกองทัพบอกว่าโอ้โหขอเวลาอีกหน่อยแล้วมันไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นปัญหายืดเยื้อมาครั้งนี้มีการพูดคุยกันใกล้ชิดยังไงและมองประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างครับก่อนถึงวันที่ 22 ครับผม
ตรงนี้ผมเองยังไม่ได้ข้อมูลนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ดำเนินการตามเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของเรา3ประการนะนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารบกก็คือ1ก็คือเราต้องเข้าไปสถาปนานะแนวชายแดนนะตามเส้นปฏิบัติการนะครับ
ครับ
สองก็คือเราก็คงต้องทำลายขีดความสามารถทางด้านการทหารเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูเนี่ยกลับมาเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ครับ
ครับ
เรื่องที่3เราจะคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนให้ดีที่สุด และจะดูแลประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก การอพยพ นะครับการอยู่ในพื้นที่ส่วนหลัง ใน3ประการนี้นะครับแล้วก็ แต่ในห้วงเวลาเนี่ย ผมยังไม่ได้มีรายละเอียดตรงนี้ชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ ปฏิบัติมาอยู่เนี่ยนะปฏิบัติ การทหารมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย ยังเป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วเราก็เหลือ ที่หมายอีกไม่เท่าไหร่แหละเราก็ถือว่าเราก็จะทำได้ตามแผนที่ผู้บัญชาการทหารบกได้วางไว้อย่างสมบูรณ์ครับ
ครับท่านครับขออีกสักนิดหนึ่งครับพอดีในตอนนี้มีนักวิชาการบางท่านสื่อบางท่านเขาก็เสนอความเห็นบอกว่าปะทะกันก็เสียหายเยอะทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินทั้งสิ่งก่อสร้างงบประมาณก็ใช้เป็นพันล้านกลับไปถอยไปที่ตั้งใครเคยอยู่ตรงไหนกลับไปอยู่ตรงนั้นแล้วกลับมาเจรจากันดีไหมเข้าใจว่าในทางออนไลน์ก็มีดราม่ามีการปะทะกันทางความคิดไปแล้วแต่ว่าในเชิงทางการครับท่านโฆษกครับ
ครับ
จะอธิบายหรืออยากจะตอบข้อความแบบนี้ยังไงดีไหมครับว่าทุกอย่างกลับไป reset ใหม่ไปเจรจาจะได้ไม่ต้องเสียหายเพิ่ม
ตรงนั้นเองผมขออนุญาตไม่ให้ความเห็นดีกว่านะครับ
ครับ
ครับ
แต่ขออนุญาตอยู่เฉพาะในส่วนที่เราต้องปฏิบัตินะ
ครับ
ก็คือการที่เราจะต้องทำให้เป็นไปตามเป้าหมาย3ประการที่เราพูดถึงเพราะขณะนี้เราเดินมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับในเรื่องถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยนะเราแบ่งส่วนออกเป็นอย่างนี้ก็ได้ในช่วงแรกเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็ใช้ปฏิบัติการทางทหารแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พอในช่วงต่อมาเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการทางด้านการทูตนะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่า อย่างน้อยเนี่ยให้เห็นว่าเราได้ดำเนินการในทุกกลไกของ เขาเรียกว่าในสังคมโลกที่มีนะว่าง่ายคือใช้กำลังเสร็จเราก็จะมาสู่ในโหมดของการทูตเราก็เดินแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อมันไม่ได้ผลมันก็ต้อง มีวิธีการอื่นก็ถึงต้องมีการใช้ปฏิบัติการทางทหารกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะในช่วงหนึ่งเนี่ยในเรื่องการพูดคุยในเรื่องมาตรการหยุดยิงตรงนั้นนะผมว่าเราทำได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยเราก็พยายามให้เห็นว่าเราก็อยู่ในกติกานั้นได้สมบูรณ์แต่ทางกัมพูชาเองนะไม่ได้อยู่
ครับ
ในข้อตกลงเหล่านั้นมาตลอดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ ใช้อาวุธนะครับจะเป็นซ่อนรูปแบบทุ่นระเบิดก็ดีนะครับหรือการ ขัดขวาง การ ดำเนินกิจกรรมบางอย่างเนี่ยให้เป็นไปตามข้อตกลงเช่นเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราก็ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ
ครับ
ครับ
เรื่องการยั่วยุมันก็มีมาตลอดเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำตรงนั้นหรอกผมว่าประเทศไทยเราได้ดำเนินการ มาเป็นขั้นตอนแล้วล่ะนะครับในเรื่องการทูตเราก็ทำแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ต้อง
ครับ
มันเมื่อมันไม่ได้มันก็สถานการณ์มันก็ทำให้บีบบังคับให้เราเองจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังในการที่จะปกป้องสิทธิของเราป้องกันตัว แล้วก็รักษาอธิปไตยของเราครับผม
ครับ
ครับขอปิดท้ายอีกนิดเดียวครับเพื่อความมั่นใจของพี่น้องประชาชนก็คือว่าตอนนี้รัฐบาลกับกองทัพเนี่ยสื่อสารกันตรงกันเข้าใจตรงกันชัดเจนทุกขั้นตอนในสิ่งที่เล่ามานี้ใช่ไหมครับเพราะว่าก็ยังมีความกังวลว่าเดี๋ยววันที่22มีการไปเจรจาเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกว่าเอาไม่ได้แจ้งกันแล้วก็ไปตัดสินใจกันโดยพลการนะครับครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะครับ
ครับผม ผมว่า ไม่ครับผมว่าในระดับผู้บังคับบัญชาน่า จะดำรงการสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอน ตามลำดับขั้นของสายการบังคับบัญชาเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่ดูแล้วจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ตรงกันซะทีเดียวเนี่ยไม่ตอนนี้ผมมองว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปตาม
ครับ
มีเอกภาพนะครับน่าจะตรงกันครับผม
ครับครับ
ระหว่างฝ่ายบริหารกับกองทัพครับผม
กองทัพครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับเสธ.ต๊อดครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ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 สวัสดีครับ
ครับท่านโฆษกกองทัพบกพลตรีวินธัยสุวารีนะครับ
ครับ